เป็นเวลาหลายห้อยปีที่นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ค้นหาแรงกำเนิดของความอ่อนเยาว์ทุกคนต้องการที่จะคงความเป็นนุ่มสาวและมีสุขภาพดีให้นานที่สุดทเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจากการวิจัยอย่างริงจังดรเฟรซูลีนักวิทยาศาสตร์ที่มชส่อเสียงซึ่งสำเร็จการศึกษาจาก ETH ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยายลัยสั้นน้ำของโลกเดคคนพบความมหัศจรรย์ของแอปเปิลในปาสววตเอลที่ระดับความสูง3,797ฟุตทานตะลึงในคุณสมบัติของการหักษาที่เป็นเอกลักษณ์ของหมากไมนี ที่สามารถหักษาห้อยต่างๆทั้งผิวของตนให้กลับมาคือเกา่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงซึ่งช่วยให้มันคงความสดได้ยาวนานถึง6กเดือนโดยไม่ต้องใช้วิธีการเก็บหักษาพิเศษใดๆแทนในหามแห้งบรรดานใจในการพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะปลูกเซลล์ที่เป็นเอกลักษณ์เอิ้นว่าไฟโดเซลเทคเห็นให้สามารถผลิตแอปเปิ้ลมาสจันได้อย่างมีประสิทธิผลจากการวิจัยสเต็มเซลล์ของแอปเปิ้ลมาสจันนี้พบว่า สวยในการเติมเต็มและฟื้นฟูเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์ได้ถึง80%เหตุให้อ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีขึ้นสวยกระตุ้นการเฮตเวียของสเต็มเซลล์และสั่งเซลล์เก่าให้มีพลังสดใสและยืดหยุ่นอีกทั้งยังมีตัวสวยในการต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีประสิทธิภาพในการชะลอความชราของเซลล์ผิว Super Life ได้ทำการวิจัยในแง่เลิกมม้ย่างยาวนานร่วมกับสถาบันวิจัยสั้นน้ำได้พัฒนาส่วนผสมที่ทรงพลังซึ่งเอิ้นว่า STC 30 STC 30ย่อม,มาจาก Superlife Total Care 30ที่ช่วยในการดูแลเปลี่ยนแปลงสุขภาพให้ดีขึ้นใน30วันเป็นการผสมผสานคุณค่าธรรมชาติและนวัตกรรมใหม่ได้แก่ไบโดเซลเทคเมลั